เราจัดขบวนรถบุพชาตินะคะ เพื่อแห่นะคะ องค์หลวงพ่อใหญ่จำลองที่ประดิษฐานอยู่บนรถนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ออกมายืนรอเพื่อส่งน้ำพระเป็นสิริมงคล
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วไม่มีแค่แรง
3ด้วย16ด้วยเชิญด้วยเชิญใส่บาตรด้วยนะฮะ ครับนี่แหละครับตอนนี้ครับท่านนายกนะฮะนำเลยนะครับกับทีมบริหารไอ้บาทเย้อนยุคนะฮะไปจัดทำบุญเทศกาลปีใหม่ไทยนะฮะนี่เรียกว่า มาทำบุญต้องใส่บาตรนี่เราไปวัดตามวันพระต่างๆนะครับถึงใส่บาตรข้าวสารอาหารที่เราเตรียมมาก่อนที่พระพุทธเจ้าได้ไป ถวายก่อนที่จะฉันนะครับนี่วันนี้จะตาเตรียมข้าวนะอันบริสุทธิ์อาหารอันบริสุทธิ์ตามที่นะครับนี่นะครับ บุญกุศลที่เราได้เริ่มกันก่อนในช่วงปีนี้แล้วก็ดีตลอดปีตลอดไปนะฮะนี่เราทำสิ่งดีๆตลอดเริ่มต้นปีแล้วเนี่ยทำดีเนี่ยจะดีแล้วเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับ ก็ถือว่าสงกรานต์นี้พวกเราโชคดีนะฮะทำบุญก่อนเลยนะฮะทำบุญซะก่อนแล้วนี่ก็เลยรับบุญก่อนใครเลยนะฮะสงกรานต์ปีนี้นะฮะนี่เราถือว่าเราทำบุญแล้วสบายใจแล้วนะฮะได้ทำบุญแล้วปีใหม่สงกรานต์นี้นะฮะ ใช่ครับเชิญครับเชิญมาด้วยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ3-4 คนต่อคู่ก็ได้นะฮะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งครับรอแป๊บนึงนะครับ สาธุนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโส ยะ มะนิโชติระโส ยะ
และส่งน้ำพระสงฆ์กันก่อนนะครับ หลังจากรับมอบแว่นแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญท่าน ผู้
เราจะแจ้งให้ทราบนะครับจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ จบพิธีเรื่องการรับแว่นนี่ไม่ได้นะครับ ท่าน จิรศักดิ์ จิรธิกุลนะครับคุณอริยะสังลุ่งนะครับเชิญครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธีที่ท่านนายกจะนำคณะผู้บริหาร เบิกฤกษ์เบิกชัยนะฮะกับทีมงานเทศบาลนะครับส่งน้ำพระนี่นะครับส่งน้ำพระ นะครับยังมีสจโต้งนี่ยังมีท่าน สปนี่ท่านวรวรรณปีวรรณท่านวิภาวันวรวรรณปีสามัคคีของพี่น้องชาวไทรม้าที่มาร่วมงานร่วมการกันนะครับเข้าสู่ประเพณีอันยิ่งใหญ่และงดงาม ของไทยเรานะครับ วันนี้พระคุณเจ้านี่มารอรับส่งน้ำจากเรานะครับตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีส่งน้ำพระต้องมีสมาธินะเรียนให้ทราบนอกจากส่งน้ำพระแล้วยังมีรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นี่เดี๋ยวต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอาละครับ
กราบเรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธร กับผมในนามของผู้จัดงานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปรองดองสมานฉันท์เทศบาลตำบลไทรม้าประจำปีงบประมาณ 2558 ในวันบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้าได้กล่าวเปิดโครงการขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านคณะ นายทหารจาก กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางศรีเมือง ท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชนกลุ่มสตรี กลุ่มอสม พนักงานเทศบาล และพี่น้องชาวตำบลไทรม้า ที่ได้พร้อมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการปรองดองสมานฉันท์เทศบาลตำบลไทรม้าประจำปี 2558 ในวันนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรม อีกกิจกรรมหนึ่งที่เทศบาลตำบลไทรม้าได้จัดขึ้น โดยใช้วัฒนธรรมท้องถิ่นวันสงกรานต์ ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยที่ได้ยึดถือสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ มาช่วยในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ทางศิลปะวัฒนธรรมขนบประเพณีของไทยตามวิถีชีวิตในสังคม ให้ช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน ตามเจตนารมณ์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ให้แนวทางในการแก้ปัญหาด้วยการให้ทุกภาคส่วนร่วมมือ ในการดำเนินการในเรื่องความปรองดองสมานฉันท์ ให้พี่น้องประชาชนรู้จักความรักความสามัคคี โดยเริ่มจากครอบครัวหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอและจังหวัด ในการจัดการครั้งนี้มุ่งเน้นให้ชุมชนทุกชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดศิลปะประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นไม่ให้สูญหายไปจากสังคมของคนไทย กระผมต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่พร้อมที่จะร่วมกัน รักสามัคคีปองดองทำให้เกิดเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนของชาติในอนาคตอันนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการปองดองสมานฉันท์ของเทศบาลตำบลไทรม้าประจำปีพุทธศักราช 2558 ณ บัดนี้ครับ
ท่านอยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมารำวงกับคณะผู้บริหารก็ขอเชิญได้ทุกคนเลยนะครับ นางสงกรานต์ครับนางสงกรานต์อย่าเพิ่งลงเลยครับ นางสงกรานต์รำวงกับท่านนายกก่อนครับ เอาเป็นวงได้เลยครับตั้งวงได้เลย
เรา ออกไปทำไม ใจ อย่ามัวลีลา ทำให้ใจ
สำหรับพนักงานนะคะท่านหัวหน้ากองท่านผู้อำนวยการกองต่างๆเตรียมตัวด้วยนะคะ
ทำใจ ที่จะดำรง อยู่ยงคงคืนใจ เลย
รอบต่อไปนะคะสำนักปลัดเตรียมตัว นะคะสำนักปลัดค่ะ
รับประหลัดนะครับนำโดยท่านประหลัดสรวิทย์ทองยา
รวมเบิกบาน
เชิญ ประชาชนทุกท่านที่อยู่ด้านบนเวทีเลยนะครับ
ทุกไป
ขอเรียนเชิญนะคะ ประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาสนุกสนานร่วมกันนะคะ เชิญออกมาสนุกสนานด้านบนเวทีร่วมกันได้เลยค่ะ
ใจชื่นที่จะดำรง อยู่ยงคงยืน ก็ชื่นใจ รวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ตามหายใจ
ตาวนรอบวง ถ้าใครนั่ง ระวังข้างหลังให้ดีเอาระวังข้างหลังให้ดี น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้ สวยแท้คนนี้ งามจริงคนดีใจของพี่นี่พระนาง พี่มัวคิดเผลอนั่งงงเซ่อไม่ระวัง น้องมาข้างหลังหวนบนโอ้ยกับตัวนี้โอ้ยต้องหาโดนที พี่ถือตุ๊กตามาไม่หาระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องต้องถูกพี่แน่คราวนี้นะนวลนาง เดินผ่านลงเย้าพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่หนีแล้วพี่ที่ไม่ลงรักนางที่เราไม่ลง
เฮ้ยนางรำเมื่อคืนไปเจอทหารมาไม่อยากกลับบ้านกันเลย
น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบองค์ สวยแท้คนนี้ งามจริงคนดีใจของพี่นี่พระนางเดินผ่านลงยาวพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่ดีแล้วพี่ที่ไม่ลงรักนางที่เราไม่ลงพี่ถือตุ๊กตาบ้างไม่หาระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องต้องถูกพี่แน่ครับ